ปริมาณโซเดียมของแต่ละวัยกินเท่าไหร่ดี เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกนะครับให้ฟังว่าในแต่ละวัยเนี่ยควรที่จะทานโซเดียมในปริมาณที่เท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ โดยเริ่มต้นเลยอันดับแรกเนี่ยเริ่มจากวัยทารกกันเลยนะครับสำหรับวัยทารกนะครับปริมาณโซเดียมนะครับที่ได้รับในต่อวันนะครับก็ควรที่จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะได้จากนมแม่อยู่แล้วนะครับสำหรับวัยถัดไปนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัยเด็กนะครับก็ค่าปริมาณโซเดียมที่ต้องการต่อวันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับถึง เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับวัยถัดไปนะครับถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับสำหรับวัยรุ่นผู้ชายนะครับก็ค่าปริมาณโซเดียมก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นหญิงนะครับค่าก็จะอยู่ สามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับวัยถัดไปนะครับก็จะเป็นวัยทำงานและซึ่งค่าปริมาณโซเดียมเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นนะครับโดยถ้าเป็นผู้ชายนะครับปริมาณโซเดียมนะครับที่ต้องการก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะครับค่าปริมาณโซเดียมที่ต้องการต่อวันนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับวัยถัดไปนะครับก็จะเป็นวัยสูงอายุแล้วนะครับซึ่งค่าปริมาณโซเดียมเนี่ยที่จำเป็นนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับแล้วก็นะครับสำหรับหญิงที่ให้นมบุตรนะครับใครที่กำลังให้นมบุตรอยู่นะครับก็สามารถเพิ่มปริมาณโซเดียมนะครับได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับซึ่งโดยปกติถ้าเป็นเฉลี่ยนะครับร่างกายเนี่ยก็ต้องการปริมาณโซเดียมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง หกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับหรือถ้าเทียบเป็นน้ำปลานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาหรือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะครับต่อวันเท่านั้นก็เพียงพอนะครับถ้าเกินจากนี้ก็เรียกได้ว่าปริมาณโซเดียมก็อาจจะเกินได้ซึ่งก็จะเสี่ยงกับโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือโรคความดันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับโรคไตเบาหวานความดันหรือว่าหัวใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการนะครับก็สามารถพิมพ์มาสอบถามตี้ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.